อืม ผมสิบอกว่า เผ็ดมาก อืม อืม กราบสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวโอ๋เช่นเคยครับพี่น้อง หมึกกระดองครับพี่น้องหมึกกระดองราดน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสามรสตำเองครับพี่น้องตำมือมึงนี่เส้นไอ้ หากผักชียังเป็นเส้นอยู่ครับพี่น้อง ผักกะสิมีประมาณนี้ครับพี่น้องมีผักชีหอมนะครับมีมะระขี้นก อันนี้เขาเอิ้นมะเขือเทศยังบ่ฮู้แต่ว่ามะเขือเทศแล้วก็ผัก สลัดกรอบประมาณนี้ครับพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวโอ๋ครับบ่าวโอ๋กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่ตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโอ๋มาโดยตลอด บ่าวโอ๋ขออวยพรให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหยังเฮ็ดหยังก็พบประสบแต่ความสำเร็จโชคๆมั่นๆกันนะครับพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวโอ๋ครับ บ่มีข้าวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เอามันจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้เลยเนาะจั่งใดตัวใดก่อนเอ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันมีน้ำอยู่น้อยหนึ่งข้างหลัง ลองตัวนี้ก่อนเลย อืม ผมสิบอกว่า เผ็ดมาก อืม อื้อหือ สุดจัดประหลัดบอก อื้อหือ บอกได้ว่าที่ ที่หอมครับ ผมไม่เคยเห็นเนาะหั่นแห้งบวด ขาดเบิด แซ่บคือเก่าอ่ะ อืม อื้อหือ ลองมึง งามงาม กรุบกรุบเลย ถ้าเฝ้ากินให้สิกรุบกว่านี้ ราดน้ำจิ้มเห็นบอกไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับจนสิกิน อันหนวดมันมันมีตาอยู่หม่องนี้ ไผฮู้บอกเด้อครับต้องผ่าออกต้องเห็นได้บ่ผมบ่ฮู้คือกัน ผมก็บ่ยุ่งกับมันเลยล่ะไอ้หนวดมันนี่หัวมันนี่ อืม อืม อืมดำ อืม เผ็ด อืม เนื้อเด้งนะครับพี่น้อง อืม อืม กราบขอโทษขออภัยครับ ฟงซ้ายฟงขวาไป ไปออกจากกันกันนะ อืม คำเป็นไงครับ อันจักแม่นหยังนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ถ่ายคลิปก็บ่โทรมา อีพ่อ อีหลี คือถ้าบ่ถ่ายคลิปก็บ่โทรมาอีหลี คือแบบ คือจั่งรู้ว่าแบบลูกถ่ายคลิปแบบแล้วจะต้องโทรมากวนจั่งซี้แหม ตลอดคลิปผมแบบมันก็ตัดน่ะเนาะ มันตัดแล้วผมถ่ายใหม่ พอถ่ายใหม่ปุ๊บเพิ่นก็โทรมาอีกบัดนี้เสียงมันก็เข้ากล้องบัดทีนี้ ทนเอาจักคราวพี่น้อง เดี๋ยวเสียงมันก็หายไปแล้วล่ะ คราวเดียวสายเดียวนี่ล่ะ เพิ่นโทรมาเทื่อสองเทื่อผมบ่รับเดี๋ยวเพิ่นก็เซาแล้วมาแซบๆนำกันครับพี่น้อง พี่น้องมึง กระดองใหญ่ๆเลย ราคากับพอๆกันกับเนื้อครับ ผมบอกเลยโลหนึ่ง ดูกับบ่ไหว โดนกินเทื่อกับพ่อไหวอยู่ครับ เอาหนวดก้อนเลยเนาะ <coughs> ฝงไปอีกแล้ว อืม จานสุดท้ายครับ คำเดียวไปเลย อืม บ่กรอบแล้ว เอ้า มื้อนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องบ่เป็นไดน้อ คลิปนี้พ่อโทรมานะครับ หมึกกระดองลวก ราดน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสามรสแบบตำมือ บ่าวโอ๋กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเทื่อนึงนะครับเด้อ ฝาก YouTube บ่าวโอ๋สตอรี่นะครับพี่น้องถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวโอ๋ด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวโอ๋ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ